สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ สรุปถ้านักข่าวหมอปลาไม่ออกมาปกป้องลุงพลป้าแต๋นไม่ออกมาทำเรื่องนี้ให้เป็นข่าวการตายของน้องชมพู่นั้นคงจะเป็นความลับของบ้านกกอก ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าเกิดมาแล้วกี่ศพ แล้วต่อไปจะมีใครตายเพิ่มอีกไหมตลอไทยที่เราก็ยังมั่นใจว่าเก่ง กำลังทำอะไร ถึงปล่อยให้มีประเด็นมีตัวละครเพิ่มมาทุกวันไม่แปลกหรอกเงินรางวัลนำจับ หลายบาทอยู่นะแต่เรื่องยังเงียบเพราะ เขาไม่เชื่อมั่นในการทำงาน เขาไม่เชื่อมั่นว่าเขาจะปลอดภัย ขนาดตำแหน่งผยบ.ยังกลัวตายไม่กล้าเผชิญหน้าความจริง #จริงยูทุกคนนั้นอาจจะกลัวตายแต่การที่เอาตัวเองอาสามาทำหน้าที่ คนดูแลหมู่บ้าน มากินเงินเดือนภาษีประชาชน ควรทำอะไรได้ดีกว่านี้ไหม ไม่ใช่อยู่ในบ้านกกอกแต่ทำตัวเองกลับกอก หัวโขนที่ใส่น่ะ มันไม่ทำให้มีความฮึกเหิมขึ้นมาบ้างเลยหรือ ไม่ใช่ติ่งนะแต่อยากรู้ตอนจบว่าตลอจะเก่งกว่าผู้ร้ายไหม ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับได้มีประชาชนจำนวนมากนะครับได้มาแสดงความคิดเห็น คนแรกนั้นบอกว่า ใช่ คดีเคสนี้น่ะแสดงให้เห็นศักยภาพของตลอ วงเล็บ เส้นสายอิทธิพล คนถัดมาครับบอกว่า แว่วมาว่าธุรกิจมืดแถวนั้นน่ะ วงเงินหมุนเวียนเดือนละหลายพันล้านบาท รางวัลนำจับแค่ ไม่กี่แสนน่ะคงไม่สะเทือน ยกตัวอย่างนะขี้หมูขี้หมาต้นพยูงต้นละ2ล้านบาทครับ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ประชาชนในโลกออนไลน์นะครับได้แสดงความคิดเห็นนะครับและให้ข้อมูลกันมานะครับ ต้องขอบคุณเจ้าของโพสต์และเจ้าของคอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับจากทางกลุ่ม Facebook ลุงพลชัยพลวิภาบ้านกกอกแฟนคลับนะครับได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความดังนี้ ผู้ใหญ่บอกว่าสิ่งที่ตนพูดออกมาน่ะนั่นคือเรื่องโกหกแต่ชาวบ้านกกอกต่างก็บอกว่าที่ผู้ใหญ่พูดนั้น คือเรื่องจริง FC ลุงป้าคิดยังไง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับได้มีประชาชนจำนวนมากนะครับได้มาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่า มันตอแหลเอาตัวรอดกับกรอกคนต่อมานะครับบอกว่า เชื่อชาวบ้านค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่า เชื่อชาวบ้านคนต่อมานะครับบอกว่าบางครั้งผู้ชายก็ตอแหลมากกว่าผู้หญิงนะคะ การที่ไม่รักษาคำพูดของตัวเองน่ะว่าพูดอะไรพูดความจริงนั้นก็ถือว่าคนคนนี้น่ะตอแหลสินะคนธรรมะครับบอกว่า ถูกค่ะแกล้งพูดกับผู้หญิงคนนั้นแต่พูดหมดเปลือกตอแหลมากคนธรรมะนะครับบอกว่า เชื่อชาวบ้านดีกว่าค่ะคนธรรมะนะครับบอกว่าเชื่อค่ะเราคุยกับคนที่กกอกเขาก็บอก ผู้หญิงพูดเป็นความจริงชาวบ้านไม่อยากยุ่งคนธรรมะนะครับบอกว่า เหนื่อยใจจริงๆไม่มีใครรักลุงพลเลยเหรองงใจมากคนธรรมะนะครับบอกว่าสีเทามันเยอะชาวบ้านเลยไม่อยากเดือดร้อนน่ะ ที่คุยกับคนกกอกน่ะเขาบอก คนธรรมะนะครับบอกว่าก็มันเป็นผยบ.กับกรอกไม่ใช่กกอกคนธรรมะนะครับบอกว่าผยบ.เรื่องจริงก็บอกจริงเถอะอย่าบอกว่าเรื่องโกหกเลย แล้วมันแก้ยากคนธรรมะนะครับบอกว่า มันกลัวตายก็เลยโกหกแล้วอย่างนี้น่ะจะเป็นผู้นำในหมู่บ้านอีก หรือคนธรรมะนะครับบอกว่าตามที่ดูคลิปนะส่วนมากก็มีแต่ผย.พูดนะคนธรรมะนะครับบอกว่าเชื่อ คนธรรมะนะครับบอกว่าความจริงก็คือความจริงอย่ากลับกรอกกันเลยคนธรรมะนะครับบอกว่าพูดความจริงแต่กลัวภัยมืดคนธรรมะนะครับบอกว่าเรื่องผย.น่ะ พูดมัน ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะถ้าติดตามข่าวเป็นเรื่องเก่าที่เรารู้มาแล้วแต่แค่เหมือนกับว่าในคลิปนั้นน่ะแค่ยืนยันว่ามันเกิดขึ้นจริงนะไม่ได้เขาว่ามานะคนธรรมะนะครับบอกว่าเชื่อชาวบ้านดีกว่าผย.ไม่มีเครดิตแล้วจ้าคนธรรมะครับบอกว่า ย่านตายพาเมียหนีมักกกอกโกหกใจตัวเองนรกก็อยู่ในใจผย.เสียดายเงิน หาเสียงนะเสียดายน้อกับคนโง่ๆ คนธรรมะนะครับบอกว่า คนแบบนี้น่ะไปเป็นผู้นำก็อายคนนะ คนธรรมะนะครับบอกว่าไม่กล้าพูดกลัวโดนเชือดแน่นอนเลย คนธรรมะนะครับบอกว่าสิ่งที่ผยบ.น่ะพูดคือเรื่องจริงแต่ที่ต้องพูดว่าโกหกเพราะกลัวภัยจะมาถึงครอบครัวเป็นผยบ.พูดกลับกอกแบบนี้อย่าเป็นเลยเสียดายภาษีคนธรรมะนะครับบอกว่า เราห่วงนะผยบ.น่ะรักษาตัวด้วยนะ เรารู้ผยบ.อยากกลับกรอกใช่ไหมแต่จำเป็น เราเสียใจนะผยบ.อย่าโกหกนะ คนธรรมานะครับบอกว่า ใจบ่ถึงพึ่งบ่ได้ว่าวมาแล้วกลับลำเกมไปเลยคนธรรมานะครับบอกว่า ใช่ค่ะ เป็นไปได้ที่บอกว่าโกหกคนเราน่ะ ถ้าไม่รู้จักจะคุยได้นานสองนานหรือคะ ไม่คุยก็ตัดสายทิ้งไปก็จบค่ะคนฟังน่ะไม่มีใครโง่หรอกผย.
เริ่มกลัวไงถึงบอกว่าโกหกฮ่าฮ่าฮ่าซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ชาวเน็ตนะครับได้พูดถึงกันนะครับต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากทางกลุ่ม Facebook ลุงพลชัยพลวิภาบ้านกกอกแฟนคลับด้วยนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดของลุงพลนะครับมีข่าวดีอีกครั้งครับจากทาง Facebook ของคุณวรชัยณครังสุซึ่งได้โพสต์ความคืบหน้ารูปภาพพร้อมข้อความไว้ดังนี้ #สนุกทุกครั้งเมื่อพบกันอยากให้ครบทีมขอ30ล้านวิวนะครับเราทำงานเพื่อผลงานครับงดดราม่า เตรียมฉลอง14ล้านวิวถ้าทะลุ30ล้านวิวพบกันอีกครั้งจินตลาปะทะลุงพลแก้บนพญาเต่างอยจินตลาปะทะลุงพล ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีประชาชนนะครับได้มาแสดงความคิดเห็นนะครับและยินดีเป็นอย่างมากเลยนะครับคนแรกบอกว่า ขาดไอซ์อ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าคนต่อมานะครับบอกว่าน้องไอซ์รายงานตัวด่วน คนต่อมานะครับบอกว่าขาดน้องไอซ์ไม่งั้นครบทีมเลย คนต่อมานะครับบอกว่าสู้ๆค่ะคนต่อมานะครับบอกว่า น้องนัทชิวร้องเพราะมากนะให้โอกาสน้องด้วยนะ คนต่อมานะครับบอกว่าช่วยๆกันกดฟังเยอะๆจ้าจะได้ฉลอง30ล้านวิวไวๆคนต่อมานะครับบอกว่าสาธุขอให้ได้30ล้านวิวในเร็วๆนี้ด้วยเถอะค่ะช่วยกันกดฟังเพลงเยอะๆนะคะคนต่อมานะครับบอกว่าจ้าคนต่อมานะครับบอกว่า ผอมลงไปเยอะมากค่ะเต้นเพลงเต่างอยเยอะไปไหม คนต่อมานะครับบอกว่า น้องไอซ์ไปไหนคนต่อมานะครับบอกว่าน้องไอซ์มาเร็ว หนุ่มเขารออยู่เต่างอยนี่มานี่มานี่สารวัตร คนต่อมานะครับบอกว่า สารวัตรไม่มาเหรอคนต่อมานะครับบอกว่า เต่างอยพื้นที่ทับซ้อนฟังทุกวันจ้าอยากให้ถึงเร็วๆนะคนต่อมานะครับบอกว่าขาดน้องไอซ์อ่ะคนต่อมานะครับบอกว่ารอค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่าขาดพี่ไอซ์ คนต่อมานะครับบอกว่าขาดน้องไอซ์ค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่ารอชมค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่าต้องมีไอซ์ด้วยนะ คนต่อมานะครับบอกว่าเข้าไปฟังทุกวันเลยค่ะอยากให้ถึงเร็วๆนะ คนต่อมานะครับบอกว่า ขาดน้องน้ำแข็ง คนต่อมานะครับบอกว่าขาดลูกชายคนโตของลุงกับป้า คนต่อมาก็บอกว่าเอาน้องไอซ์มาด้วยนะคะ คนต่อมานะครับบอกว่าอยากให้ครบทีมจริงๆนะคะช่วยดันอยากเห็นจริงๆลุงพลและแดนเซอร์ทั้ง3ของลุงน่ะ คนต่อมานะครับบอกว่า FC ลุงพล FC คุณจินตลาช่วยกันเข้าไปฟังเพลงให้ได้30ล้านวิวก็ดีนะ คนถัดมานะครับบอกว่าขาดน้องไอซ์ไป1คน คนถัดมานะครับบอกว่าป้าด ไปเป็นดาราแล้วเนาะคนถัดมานะครับบอกว่าแก้บนอีกแล้วเหรอคะคนถัดมานะครับบอกว่าให้โอกาสนัทชิวร้องเพลงเพราะมากคนถัดมานะครับบอกว่า ต้องมีทีมงานน้องไอซ์และนัทชิวด้วยนะจ๊ะคนถัดมานะครับบอกว่าขาดน้องไอซ์ไปนะคะคนถัดมานะครับบอกว่าหล่อทุกคนเลยจ้าแต่ขาดน้องไอซ์อีกคน คนถัดมานะครับบอกว่า รอรอ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเป็นการเรียกร้องจากแฟนคลับนะครับซึ่งต้องการให้น้องไอซ์นะครับมาร่วมงานด้วยนะครับหากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณวรชัยณครังสุนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมทุกท่าน